เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ ช่วงนี้ผักกาดเขียวที่บ้านโตได้ที่แล้วครับ วันนี้นายแทนก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาคั้นส้มผักครับ แต่ว่าใช้ผักกาดเขียวนะครับ การคั้นผักกาดเขียวทำไม่ยากครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ ผักจะเปรี้ยวเร็วได้กินไวครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีทำด้วยกันนะครับ กับวิธีคั้นส้มผักโดยใช้ผักกาดเขียวครับ ไปทำด้วยกันดีกว่า เอาละครับ ทีนี้เรามาต้มข้าวรอเลยนะครับ นี่คือข้าวเจ้านะครับ1ถ้วยพอ ถ้วยแค่นี้พอนะครับ ต้มข้าวของเราให้สุกเลยนะครับ ต้มรอไว้ก่อนเลยนะครับ เอาละข้าวของเราสุกแล้วครับผม แค่นี้ก็ได้นะครับ ปิดแก๊สพักให้เย็นนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราตากผักกาดเขียวนะครับ จนผักกาดเขียวของเราสลดลงแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ทำการเลาะได้เลยนะครับ ตกแต่งซะหน่อยนะจ๊ะ นี่ เห็นไหมครับ แถวๆนี้มันจะมีพวกขี้ฝุ่นอยู่นะเดี๋ยวต้องทำการล้างนะครับ ตอนนี้ก็คัดใบเสียๆออกนะจ๊ะ ผักกาดเขียวหรือผักโสพนแบบนี้นะฮะ เอามาคั้นนะ อร่อยดีกรอบ เอาละเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปล้างผักกัน ทีนี้ก็ทำการล้างผักได้เลยนะครับ ล้างขี้ฝุ่นออกให้หมดนะครับ ล้างสัก 2-3 น้ำนะครับ เมื่อล้างผักเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาของการเคล้าเกลือนะครับ ลงเลยครับ เกลือป่นนะครับ 1 ช้อน 2 3 4 ตอนคั้นนี่ใช้เกลือเยอะหน่อยนะครับ ทีนี้ก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ เอาละครับ ผักเริ่มนิ่มแล้ว ทีนี้ก็เริ่มขยำนะครับ ใช้วิธีการบีบๆนวดๆกดๆนะจ๊ะ การขยำนะครับ จะทำให้ผักกาดของเราผักกาดเขียวนะฮะ ลดความขื่นขมลงนะจ๊ะ ถ้าเจอใบแบบนี้นะครับ บีบเลยครับ นี่ผ่าครึ่งอย่างเงี้ย คลุกเคล้าขยำขยำคั้นไป เอาน้ำขื่นน้ำขมออก พอคั้นไปเรื่อยๆจะเห็นไหมครับ น้ำเขียวๆแบบนี้ครับ น้ำผักนะ เริ่มออกมาแล้ว เอาละผักของเราเริ่มนุ่มแล้วครับผม ผมจะคั้นเกลือ2รอบนะ นี่ทิ้งก่อน คั้นรอบ2ก็เลยโรยเกลืออีกหน่อยนะครับ 2 ช้อนไปเลย คลุกเคล้าอีกรอบครับผม ช่วงนี้อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ทำส้มผักเนี่ยได้กินไวนะคุณ วัน2วันก็ได้กินแล้ว เอาละครับ ผักของเราเริ่มนุ่มแล้วครับคุณ ดูสิครับ แต่ตอนนี้ผักของเราจะเค็มมากนะ เพราะการเคล้าเกลือแบบนี้เกลือจะเข้าไปอยู่ในผักนะครับผม ทีนี้ก็ทำการเปิดน้ำล้างได้เลย ล้างสัก2ครั้งนะครับ ให้หมดความเค็มนะจ๊ะ ทีนี้ลองชิมหน่อยนะครับ โอเคไม่เค็มแล้วล้าง2ครั้งพอ เมื่อเราคั้นผักของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการดองแล้วนะครับเริ่มต้นที่เกลือ1ช้อนชาพอตามด้วยความหวานจากน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับตัวนี้จะช่วยให้เปรี้ยวนะจ๊ะ1ช้อนพอทำการคลุกเคล้าได้เลยครับคลุกเคล้าให้น้ำตาลละลายเลยนะครับบางพื้นที่เขาก็จะเรียกผักกาดตีนหมีนะเนี่ยบางพื้นที่ก็เรียกผักโสพนบางพื้นที่ก็จะเรียกว่าผักกาดเขียว <laughs> เรียกได้หลายชื่อครับแต่อยากให้ทุกคนทำบ้างนะครับกินกับน้ำพริกเนี่ยอร่อยไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาทูน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาร้าเอาละน้ำตาลของเราละลายแล้วครับผมทีนี้ก็เติมน้ำข้าวนะครับที่เราต้มไว้ก่อนพักให้เย็นนะครับตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เปรี้ยวนะครับใส่ข้าวด้วย คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผมนี่แหละครับกิมจิสไตล์ไทยนะครับ <laughs> ทำง่ายและกินไวนะฮะเอาละเดี๋ยวเราไปบรรจุใส่โหลกันครับ ทีนี้ก็บรรจุใส่โหลได้เลยนะครับ สูตรนี้ผมไม่ได้ใส่ผงนัวนะแต่ถ้าเกิดใครชอบจะใส่ด้วยก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ทำการดองไว้นะครับ 3-4 วันก็ได้กินแล้วครับผม แล้วก็ทำการปิดฝา อีก 3-4 วันเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม เอาละครับส้มผักของเราครบ3วันแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันเลยครับ พังว้าวแล้วช่วงเวลาในการดองนะครับมันจะมีน้ำไหลออกมาบ้างนะครับไม่ต้องกังวลนะหาอะไรรองไว้นะฮะนี่คุณสีสวยมากดูสินี่แหละครับ3วันก็กินได้แล้วครับ ทีนี้เรามาดูกันครับนี่ครับ กลิ่นใช้ได้เลยคุณสีสันสวยงามมากนี่ครับ เป็นไงสวยงามปะ เอาละทีนี้เรามาชิมกันครับนี่ครับผักดองของเรานะจ๊ะง่ายๆ กับน้ำพริกตาแดงนะครับปลายซะหน่อย ซิมเบิง ความกรอบกรอบมากความเปรี้ยวกำลังดีจิ้มกับน้ำพริกอร่อยมากจริง
ผมขอชิมด้วยครับ
เอาเลย
นี่ครับโห กรอบเปรี้ยวกำลังดีครับผม
ยอดเยี่ยม
ผมให้ผ่านนะครับ
<laughs> นี่แหละครับการคั้นส้มผักดองง่ายๆนะครับวันนี้ใช้ผักกาดตีนหมีนะครับความกรอบใช้ได้นะครับความเปรี้ยวกำลังดีเลยและหลังจากนี้นะครับก็นำเข้าตู้เย็นได้แล้วนะครับ จะได้เก็บไว้กินนานๆหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับอย่าลืมคั้นส้มผักกินบ้างนะครับจิ้มกับน้ำพริกอร่อยมากเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้ากับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมคั้นส้มผักกินนะครับสวัสดีครับน่ากินมะล่ะ <laughs>